ก่อนที่จะทำการปลูกผัก เราก็ต้องทำแปลงและเตรียมดินกันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเตรียมดินสำหรับลงแปลงปลูกของเรากันนะครับ ในการเตรียมดินสำหรับปลูกของผม ผมก็จะทำเป็นชั้น โดยชั้นแรกของผมจะรองด้วยดินเปล่า ผมจะทำการลงดินเปล่ารองที่แปลงให้ทั่วเลยนะครับ และเมื่อเราลงดินให้ทั่วทุกแปลงแล้ว ในขั้นตอนต่อมาผมก็จะนำปูนเปลือกหอยหรือปูนขาวมาโรยให้ทั่วแปลง เพื่อกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะในหน้าฝนเราต้องเตรียมตัวป้องกันกันไว้ให้ดีนะครับ ต่อมาผมก็จะนำใบไม้แห้งมารองเป็นชั้นที่2ให้ทั่วทั้งแปลง ใบไม้แห้งเมื่อผ่านกระบวนการย่อยสลายแล้ว เขาก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุและเป็นปุ๋ยชั้นดีให้พืชเรา ส่วนในชั้นที่3นี้ ผมก็จะไปหาตัดต้นกล้วยบริเวณรอบบ้าน ตัดมาให้ได้มากที่สุด ให้เพียงพอที่จะใส่ให้ทั่วทุกแปลงของเรานะครับ หลังจากที่เราได้ต้นกล้วยเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะนำมาสับ สับให้เป็นชิ้นเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ง่ายต่อการย่อยสลาย เพราะมันจะช่วยให้เขาย่อยสลายได้ไวขึ้น หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ให้ทั่วแปลงกันเลยนะครับ ในการใส่ต้นกล้วย เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ดินของเรา ต้นกล้วยช่วยให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี ทำให้รากพืชสามารถเจริญเติบโตได้ง่าย และต้นกล้วยยังมีธาตุอาหารหลายชนิด เช่นโพแทสเซียมและฟอสฟอรัส ธาตุอาหารอื่นๆมากมาย ต่อมาผมจะใช้เป็นมูลสัตว์รองเป็นชั้นที่4 ในที่นี้ผมจะใช้เป็นมูลสัตว์2ชนิด คือขี้ไก่แกบกับขี้วัว มูลสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ในที่นี้ผมใส่ผสมกันเพื่อให้มีความหลากหลาย เหนื่อยมาทั้งวัน นั่งพักให้หายเหนื่อย ดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจกันหน่อยนะครับ พักหายเหนื่อยแล้วก็ได้เวลาลุยกันต่อครับ เราก็จะทำการเตรียมดินเพื่อไปโรยเป็นชั้นบางๆอีกหนึ่งชั้นนะครับ เมื่อเราทำการโรยดินทั่วทั้งแปลงแล้ว เราก็จะมาเกลี่ยดินให้เสมอกันนะครับ ชีวิตเกษตรกรมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องมีความขยันและความรัก กว่าเราจะได้ผักสวยๆงามๆที่เห็นถ่ายรูปลงเฟซนั้น ต้องผ่านอะไรมามากมาย หลังจากที่เราได้นอนพักเต็มอิ่มสดชื่นแล้ว เราก็จะมาลุยกันต่อนะครับ และเราจะทำการลงแกลบดำเป็นชั้นสุดท้ายครับ หลังจากที่เราลงแกลบดำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วทั้งแปลง แกลบดำมีโครงสร้างเป็นรูพรุนจำนวนมาก ช่วยดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้ดี เมื่อผสมกับวัสดุปลูกอื่นๆ ก็จะเพิ่มความโปร่งและระบายอากาศในดินได้ดี และหลังจากนั้นผมก็จะทำการผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเพื่อมาราดรดบนแปลงของเราที่ทำไว้ โดยผมจะลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกๆ2หรือ3วัน เพื่อช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เราผสมในแปลงไว้นะครับ เราจะคลุกดิน 5 วันครั้ง 7 วันครั้งก็ได้นะครับ ตามที่สะดวก หรือจะไม่คลุกก็ได้ แต่ต้องพยายามรดน้ำทุกวันเพื่อรักษาความชื้น เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายที่ไวที่สุด ประมาณ 1-2 เดือนเราก็จะได้ดินที่พร้อมปลูกแล้วครับ